กล้วยเด้อพี่น้องเด้อ ทองสิบพันกีบ สองทองสิบห้าพันก็เอาเด้อ
เอาเบิ่งผู้สนใจหน่อไม้เจ้า เจ้าจั่งใดติดต่อจั่งใด ซื้อจั่งใดขายจั่งใด
โลหนึ่งซาวห้าพัน
โลหนึ่งซาวห้าพัน เออ
จ้า
บ้านอยู่ไสล่ะ
บ้านแก้ง
บ้านแก้งสะพานทองนี่บ่
โดย
อืม เขามีเป็นสวนแต่ว่า
มีเป็นสวน
อ่า เนาะ โอเค
ผักก็มีทุกอย่าง
ผักก็มีเนาะ ยิ้มงามๆแหน่เด้อ ถุงเท่าใดเบี้ยผัก ถุงละสิบพันมีผักกาดผักสลัดนำเนาะ มีแต่ว่าเกียมนานปลูกเลยแหล้วเนาะ เออ
พี่น้องเด้อ
ขายโลเท่าใดหมักเล่น
เป็นโลสามหาจ้า
โลสามสิบห้าพัน ตกเป็นเงินบาทก็ ห้าสิบบาทเนาะ ถุงเท่าใดกบ ถุงซาวพัน หาอยู่เนาะอืม มาขายเครื่องมาขายเครื่องนำแม่เนาะอืม
ผักงามๆ <laughs> เหี่ยวเด้
ขายผัก
ขายผักขายผัก
มีผักหยังแหน่
มีผักบัวผัก ร่วมก็มีหอมผักปลูกก็มีเด้อ
อ๋อ ผักผักในสวนเหรอเนาะ
ผักในสวนปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษเอ
บ่ว่าแต่ผักในผักก็มี
อ อ่าในผักแกนผักเนาะเออแนวผักเออ
แกนผักก็มี
อันนี้เป็นปลากระเต้าเนาะอืมขายอันเท่าใดปลากระเต้านี่
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
พันกีบเฮาเฮ็ดจากเฮาเฮ็ดจากหยังปลากระเต้านี่
ว้าย
ปลานี่แหละปลา
ปลาแห้งปลานี่
ปลาน้อยนี่แหละได้แล้วก็มาย่าง
เออปลาเราหามาได้เราก็มาย่าง
อืมแล้วตำรวมกันเนาะ
ตำรวมกันปรุง
แม่น
อ
เครื่องแล้วก็แซ่บื
มแล้ว เฮาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งเป็นก้อนแบบ คนคนน้ำหน่อยหนึ่งหวาหรือจั่งใด
บ่เราก็บ่ย่างแห้ง
อ๋อแบบเหนียวๆหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ปั้นๆอ๋อ
แบบเหนียวๆเราก็มาตำเราก็มาย่างอีก
มาย่างอีกเนาะได้เป็นก้อนก้อนห้าพันเนาะพ่อแม่พี่น้อง หอยก็มีเนาะ
หอยก็มีเห็ดก็มี
อื มหอยก็มีเห็ดก็มีเพิ่นว่า ปลากระเต้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนหลายเราจะเห็นอยู่ที่สาละวันเนาะมีหลายปลากระเต้าเพิ่นนิยมกันเฮ็ดแต่กี้จะเป็นปลากระเต้าบั้งเนาะ
เออแต่
แม่น
เอ่อเดี๋ยวนี้สะดวกสบายเพิ่นเฮ็ดเป็นก้อนแบบนี้โลด
พ่อแต่แม่มันใส่บา
ถุงซาวพัน ซื้อซอยสองถุงเด้อ
เอาสามถุงเลยให้ห้าสิบ
โดยโดยสามถุงห้าสิบพันเนาะขายให้พิเศษ ตัวหนึ่งเด้อ กล้องนี่ของไผป่า ของกระเจ้าหวะ อันนี้เป็นกระบองเนาะพ่อแม่พี่น้อง กระบอง เคยเห็นบ่กระบอง เป็นกระบองเพิ่นขาย มัดหนึ่งก็ประมาณ สองสี่หกแปดสิบมัดหนึ่งสิบก้านเนาะ เออ บ่น้อยเราก็เคยเห็นกระบองโดนแล้วพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่สมัยยังน้อยยังเห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่ปัจจุบันมาเห็นอีกครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง กระบอง งามเด้อ เฮาหามาจากธรรมชาติเหรอวะ
แม่น
เป็น อยู่ในหนองบ่น่ะสาวเอ
ดึงมาจากหนองแม่น ในหนอง
ออยู่ในหนองเนาะ มันมีเขาโอ
มันเข้ากักแล้วเราก็เอามาขาย
้ กำลัง เริ่มเข้าแล้วบ่หรือกำลังอันนั้นหรือว่าเข้าแล้วอื
แม่นเข้ากักแล้ว เข้ากัก เริ่มเข้ากักแล้ว
ม เป็นหอยเนาะ
เราก็คั้นเอาในขี้ตม
น้าสาวขายกล่องเท่าใด
สิบพันกีบ
สิบพันกีบบ่น้อยซื้อซอยสองกล่องเด้อ
โดย
อันเท่าใดเด้นี่
กองหาพัน
กล่องห้าพันกล่องใหญ่เด้
กองใหญ่สิบพันกองน้อยมีโปรโมชั่นหากองเศร้าเด้อ
กล่องใหญ่สิบ โอ้หากล่องซาวเนาะเออบ่น้อยซื้อซอยซาวพันเด้อ
โอเค
นี่ก็เป็นหลังบ้านหลังบ้าน ตู่พ่อเนาะตู่พ่อเพิ่นจะปลูกกล้วยปีนี้เพิ่นปลูกหลาย มีกล้วยหอมกล้วยตีบ หลายเนาะ เบื้องนี้ก็มี เบื้องนี้ก็มีสวนกล้วย มีกล้วยทะนีนำ ปีนี้ ยอด มันหลาย เกิดเต็ม ตามแจ้หัว นี่ มีแต่ยอดมัน ยอดมันด่าง มันแก้ว แก้วสีเหลือง สีม่วง มันจะแพร่ไว หยิบยอดแล้วก็แพร่ มีผักบุ้งนำ ตัวนี้เป็นเล้าข้าวเนาะ เป็นเล้าข้าวเก่า อ่า ยังอนุรักษ์ไว้ เป็นเล้าข้าวอยู่ในเรือนบ่าวน้อยนี่แหละ ยังอนุรักษ์ไว้ นี่ เล้าสมัยก่อนเพิ่นจะเฮ็ดด้วยสานผาเนาะ สานผากระแตแล้วก็โอบด้วยขี้ควายเนาะ ขี้ควายผสมเฟือง มาโปะโปะ เพื่อให้มีความทนทานต่อสภาพอากาศ แม่น้อยก็ถ่ายเล้าให้เบิ่งเนาะ อยู่ในเรือนบ่าวน้อยเองนี่แหละ บ่ทันม้างตามแผนก็ว่าสิม้างแหละ ก็ยัง ยังเก็บไว้อยู่ ยังเก็บไว้ใช้สอยอยู่ ตัวนี้ก็เป็นรถ รถถีบของบ่าวน้อยเนาะ บ่าวน้อยได้ห้อยเมี้ยนแต่ปีกาย ปีหนึ่งพอดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ บ่ได้ขี่เพราะว่าบ่าวน้อยขึ้น เมือเที่ยวเวียง เมืออยู่เวียง เมือเฮ็ดเวียกอยู่เวียงแล้ว บ่าวน้อยก็แขวนไว้ แขวนเมี้ยนอยู่หลังเล้าเนาะ ความเก่าเป็นปี จนมีแมงอันนี้ แมงอันนี้มาไข่ใส่แมงขี้ เพิ่นเอิ้นว่าแมงขี้หยอด ใส่คิงกระแบบ ส่วนจุดนี้มีฮอดรังแตน เป็นรังแตน เป็นรังแตน มา มาเฮ็ดรังใส่สองรัง รังแตนมาเฮ็ดรังใส่สองรังเนาะ ความดนความเก่าหาเจ้าของ เจ้าของบ่ได้ขี่ ต่อจากนี้ก็จะได้ขี่แหละ มื้อแลงก็จะปลดลงมาขี่